สวัสดีค่ะเด็กๆอนุบาลสามทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูปราณีจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เสริมประสบการณ์เตรียมความพร้อมนะคะ เรื่อง ลักษณะท่าทางแล้วก็ตำแหน่งนะคะ ตำแหน่งต่างๆ เช่น ข้างบน ข้างล่าง ข้างหลัง ข้างใน ข้างนอก อันนี้คือตำแหน่งนะคะค่ะ ส่วนลักษณะท่าทางนะคะ เช่น การ นั่ง การยืน การนอน การกระโดด อย่างนี้นะคะ การวิ่ง อย่างนี้นะคะ คือลักษณะท่าทางนะคะอ่า เป็นยังไงบ้างคะ ทีนี้เด็กๆพร้อมที่จะ ไปเรียนรู้หรือยังคะ ค่ะ พร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ ค่ะ ให้เด็กๆเปิดแบบฝึกหน้าที่ ยี่สิบสาม นะคะ เปิดแล้วใช่ไหมคะ ให้เด็กๆอ่านคำสั่งตามคุณครูเลยค่ะ ลากเส้นโยงภาพที่มีลักษณะเดียวกัน ให้สัมพันธ์กันนะคะ อันไหนที่อยู่ข้างบนก็ข้างบนเหมือนกัน อันไหนที่อยู่ข้างหลังก็ข้างหลังเหมือนกันนะคะ อ่ะทีนี้ เรามาดูข้อแรก ข้อแรก แมว แมวมันอยู่บน บนเก้าอี้ใช่ไหมคะ ค่ะ แล้วเราก็มาดูอีกด้านนี้นะคะ ด้านนี้ว่า อะไรมันอยู่ข้างบน อะไรมันอยู่ข้างบนเหมือนกับแมวนะคะ เด็กๆก็ว่าไอ้ลากเส้นเลยนะคะ ค่ะ อ่า ต่อไปข้อที่ สอง เห็นไหมคะ ข้อที่สอง ภาพอะไรคะ ภาพวัว บ้านใช่ไหมคะ เด็กๆก็มาดูด้านนี้ ว่าอะไรเอ่ย มันอยู่ข้างๆเหมือนกัน ก็ลากเส้นเลยนะคะ อ่ะ ทีนี้ภาพต่อไป นะคะ อ่ะ จิ้งก่า จิ้งก่ามันกำลังจะ ปีน เออ หินขึ้นไปข้างบนใช่ไหมคะ ค่ะ เด็กๆก็มาดูด้านนี้ ว่าอะไรมันกำลังจะขึ้นข้างบน เหมือนกับกิ้งก่าใช่ไหมคะ ค่ะ กำลังจะเดินขึ้นข้างบนนะคะ ค่ะ เจอแล้วโยงเลยนะคะ อ่า ทีนี้ข้อต่อไป ลูกสุนัขอยู่ใน บ้านใช่ไหมคะ ค่ะ อะไรอยู่ในบ้านมาดูด้านนี้นะคะ ว่าอะไรบ้างมันอยู่ข้างในเหมือนลูกสุนัข เด็กๆก็โยงเลยนะคะ อ่า ทีนี้ เด็กกำลังจะกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางใช่ไหมคะ ค่ะ เด็กๆก็มาดูด้านนี้ว่าอะไรกำลังข้ามสิ่งกีดขวางเหมือนกันนะคะ เจอแล้วเด็กๆก็โยงเลยนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วให้เด็กๆเปิดไปหน้าที่ ยี่สิบสี่ เลยนะคะ เด็กๆเปิดหน้าที่ ยี่สิบสี่ หรือยังคะ ค่ะ เปิดแล้วให้เด็กๆอ่านคำสั่งตามคุณครูเลยนะคะ ลากเส้นโยงภาพที่มีลักษณะเดียวกันให้สัมพันธ์กันนะคะ ลักษณะเหมือนกันเลยกับข้อที่ ยี่สิบสี่ ใช่ไหมคะ ค่ะ อ่ะ หน้านี้นะคะ คุณครูจะให้เด็กๆทำเองนะคะ ค่ะ เพราะว่าเด็กๆเก่งทุกคนแล้วนะคะ ค่ะ เก่งมากเลยนะคะ อ่ะ ทีนี้ให้เด็กๆเปิดไปหน้าที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า เจอหรือยังคะ ค่ะ เจอแล้วให้เด็กๆอ่านคำสั่งตามคุณครูนะคะ ตัดภาพไม้บรรทัดจากด้านล่างมาวัดภาพดินสอ และเขียนคำตอบให้ถูกต้องนะคะ ค่ะ อ่า ดูด้านล่างนะคะ เห็นไหมเอ่ย เห็นภาพไม้บรรทัดไหมคะ ค่ะ ภาพไม้บรรทัดนะคะ ให้เด็กๆตัดไม้บรรทัดนะคะ ค่ะ เออ หน้านี้ก็จะเป็นเรื่องการวัดนะคะ ค่ะ หน่วยการวัดจะเป็นนิ้วนะคะ ค่ะ เครื่องมือในการวัดคือไม้บรรทัด นี่นะคะ หน่วยการวัดจะเป็นนิ้ว นี่เห็นไหมคะ เครื่องมือวัดจะเป็นไม้บรรทัดนะคะ ค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าเครื่องมือวัดนะคะ ให้เด็กๆตัดไม้บรรทัดนะคะ แล้วก็ไปวัดดินสอแต่ละแท่ง อ่ะ แท่งแรกนะคะ เด็กๆตัดเสร็จแล้วเด็กๆก็
เอาไม้บรรทัดมาทาบ
จากปลายดินสอด้านนี้มาหาดินสออีกด้านหนึ่งนะคะ ว่ามันยาวเท่าไหร่ ได้กี่นิ้วเด็กๆก็เขียนลงไปในช่องว่างนะคะ ค่ะ ส่วนข้อต่อไปก็วัดเหมือนกันนะคะ เด็กๆก็วัดจนถึงดินสอแท่งสุดท้ายนะคะ ว่าได้กี่นิ้วแล้วเด็กๆก็เติมลงไปในช่องว่างเลยนะคะ ค่ะ เก่งมากเลยนะคะ ค่ะ เสร็จหรือยังคะ ค่ะ เสร็จ หลังจากที่เด็กๆฟังคุณครูแล้วใช่ไหมคะ คุณครูก็จะฝากงานเด็กๆนะคะ ให้เด็กทำงานหน้าที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ แล้วก็ ยี่สิบห้า ด้วยนะคะ ค่ะ ทำเสร็จแล้วเด็กๆก็อย่าลืม เขียนชื่อ ระบายสีนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ